สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมตอนนี้บุญนำโชคก็มาอยู่ที่ บ้าน แม่ครูนะครับผมหรือร่างทรงปู่ดำนั่นเองนะครับผมหลังจากอ่าเลขของแม่ครูนะครับผมเข่าทั้งบนทั้งล่าง อ่าก็เลยมี เมื่อนี้มีการล่ำบวงสรวงนะครับล่ำบวงสรวงพญานาคอยู่ที่บ้านแม่ครูนะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นจังใดเนี่ย สิเก็บภาพให้เบิ่งก่อนนะครับหรือ อ่าช่วงเขางานช่วงล่ำนี่อาจจะมีการ อ่าไล่สดนะครับหรือจังใดเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีคืนบ่คืนคืนดีบ่คันคืนดีบุญนำโชคก็สิไล่สดในเบิ่ง อ่าเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผมอยู่ที่บ้านแม่ครูครับ ตอนนี้ก็ แดดก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ต้นบักนาวอยู่บ้านแม่ครู ดกคักครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ อุ้ยงามคักงามแน่ครับ เอฟ ซี ครับ แม่นพันธุ์อีหยังล่ะคือใหญ่ปานนี้ล่ะบักนาวนี่ คิดว่ามื้อนี้ก็ คงจะเบิดมือนะครับผมอยู่บ้านแม่ครูหรือ อ่าจังใดก็ อาจจะมี คลิปนอกเหนือจากนี้อยู่ครับอ่านอกเหนือจากของแม่ครูอยู่มือนี่ ตอนนี้คนมีโชคก็กำลัง อันนี้ครับ ตอบคอมเมนต์ทั้ง เอฟ ซี ครับ อ่า หลังจาก เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์มาบอกว่าคนมีโชคอ่า มักแท้คือเว้าดีแท้ว่าซั่นดิ อ่าเป็นหยังคือบ่ใส่เสื้อตัวเก่าว่าซั่น <laughs> มามาฮอดจักโมงนี่นะ
แปดโมงนิดๆครับ
มาฮอดแปดโมง
ครับ
อืม
แปดโมงนิดๆมาเตรียมตัวนี่แหละรอ
เพิ่นสิรำบวงสรวงติ
ครับ
เลขเลขแม่ครูจังไดเกาะเข้าบนล่างจักอิหยังแน่
เลขมือคู่งวดที่ผ่านมานี่ เข้าทั้งหนึ่งเจ็ด แล้วก็หกหนึ่งก็คือบนทั้งล่างครับเป็นสองตัว
อ่า
สองตัวแตกบนล่าง
โอ้
ครับ อ่าหกหนึ่งเนี่ยแม่ครู ย้ำอะไรสดขึ้นโดยปกติเนี่ยแม่ครูจะย้ำอยู่ตลอดว่า เลขปู่ดำนะเลขเก้ากับเลขหก คือตัวเดียวกันเพิ่นก็จะย้ำอยู่ตลอดเนาะ
อ่า ครับ ครับ
หนึ่งสวยที่สุด
ครับ
เนาะเพิ่นก็จับใส่เลยตัดสองเพิ่นตัดทิมเลขกอดข้อไหม
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาที่อ่าติดตามแม่ครูตลอดเนี่ย
ครับ
โอ้ยคือถือกันคักกันแน่
ถูกแม่นบ่
โอ้ถือหลายคัก
เลยมื้อนี้เลยมาร่วมบุญกัน
มื้อนี้ก็มาร่วมบุญกัน
อ๋อ
จังว่า งวดก้อนหนาสามตัวแตกเนาะ
งวดก่อนหน้านี้นะ
สามตัวแตก
ห่วย
ก็อยู่ในชุดเลขกอดข้อเนาะ
โอ้คือคักใช่ล่ะ
บาดนี้ งวดวังนึงนี่ปุ๊บแตกทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ครับเลขกอดข้อของแม่ครูก็คือตัวที่เพิ่นเขียนมีตัวหนึ่งอยู่ทั้งเทิงแล้วก็อีกสามตัวเรียงกันอยู่ทั้งใต้นะ
ครับ
อันนั้นสิเป็นเลขกอดข้อเนาะ
โอ
เพิ่นเอิ้นว่าเลขกอดข้อ
้เขาเอิ้นมาเรียกเลขกอดข้อที่
ครับ อุ้ยแต่ว่าที่สำคัญเด้อ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมักอ่ามักมักเลขวิ่งนะ
ครับ
ถ้าเพิ่นบอกตัวไหนสวยที่สุด เพิ่นจับยกขึ้นอยู่ทั้งเทิงนะ
ครับ
แม่นโลดตัวนั้นล่ะ
โอ
เราก็หาไปจับใส่เลย
้ อืม
ครับเอาตัวเดียวเป็นตัวเด่นตัวหลักตัววิ่ง
แล้วแล้วงวดเบิ่งหนึงนั่นเพิ่นบอกว่าตัวตัวไหนสวยที่สุด
หนึ่งสวยที่สุด
โอ้หนึ่งสวยที่สุดเลยเลยมาบนล่างเลย
ครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลย
นั่นนั่น
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้เขามีแนวโน้มว่า
โอ้น่าสนใจ
จะได้เลขหลักก่อนว่าซั่นคิดว่านะ
ให้ซ้ำแน่บัดนี้
ว่า
แม่ครูสิเข้าทรงบ่มื้อนี้ คิดว่าคิดว่า
คิดว่าน่าจะเข้านะ
บ่
ครับถ้าพิธีร่ำบวงสรวงร่ำถวายจังซี่โดยปกติ
โอ้
น่าจะเข้า
โอ้
ครับ
เอาเดี๋ยวกลับมาค่อยติดตามกันเนาะ
ครับมาคอยติดตามนำกัน
ครับ นี่แหละครับก็เป็นโต๊ะ จัดอ่ามีบายศรีพญานาคนะครับผม บายศรีพญานาค มีบักพร้าว ถวายน้ำเปล่านะครับ โอ้สวยงามครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้ สวยงามครับครับ สวยงามมากครับบายศรีพญานาค
ใช่ยังไงวะให้ตัว
หน้ามือนี่สิมีการในไล่สดบ่
มันนี่บ่ เอ่อคิดว่าสิไล่อยู่เดิ
โอ้
ว่าสิไล่อยู่เบิ่งเบิ่งก่อนว่าเป็นจังได
นี่แหละครับ ทางนำบุญผ้ารวยกะ กำลังเฮ็ดคลิปลงให้ เอฟ ซี คือกัน
แก้ รับแอ
นี่แหละครับก็เป็นทางลูกๆหลานๆของทีมงานช่องนะครับผม นางอยู่นี่ก็เป็น ใจบุญ พาโชคเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า อันนี้ก็ข้องผ้ารวย
สวัสดีค่ะ
อ่า
เขากิน
กินนี้ยังกันนะกินนี้ยังกันนะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยคือเป็นแซ่บเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ใส่มึงใกล้ๆก็น่ะ
ค่ะ
อุ้ย
แซ่บมากแซ่บมาก
คุณน่ะ มามาเด้อเอฟซี
ของหวานของหวานก็มี
ครับ ของหวานก็มีบ่
ค่ะของหวานก็มีค่ะ
อุ
อันนี้ลาบก็มีนะค่ะลาบ
้ย โอ้โห
ก้อย
ผักพร้อมแนวกินพร้อม คุณนะครับ เอฟ ซี ครับ
ผู้เดียวสามจานได้เห็นป่ะ
เนอะ
ผู้เดียวสามจานคันเพื่อพูดเสือ
คุณนะครับ เอฟ ซี ครับหมอบักใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เสี้ยนหน่อยผ้ารวยกำลังสีจ้วงเขาปุ่นก่อน เสี้ยนหน่อยผ้ารวยหิวครับครับตอนนี้ บ่ได้กินข้าวมาสองมือแล้วว่าซั่น
ไก่
โอ้ย
กินข้าวให้กินนม
มาคือกันบ่มื้อนี้
มาเลย
ฮะ
งานใหญ่เนาะบ่มาจังได
ถือบ่หลังงวดบางหนึงเสี้ยนหน่อยพารวย
คือ แสนกว่าบาท
ว้าวโอ้ยคือเว้าหลายแท้โอ้ย เอฟ ซี สิขิวดินี่
จังได๋เขาจะได้ผัว
อย่าง
ตอนนี้ก็อยู่คู่แข่งกับบ่าวเท่าครับ อ่าตอนนี้คือคู่อยู่กับไอ้คู่แข่งบ่าวเท่าดินี่
จ้าแม่
อืมก็กินไปแล้วแซ่บแท้
เปื่อยดีให้ยังแม่
อู้ยข้าวเหนียวเต็มติ๊บ
ไก่ไก่เตี๋ยวไก่
ขอมาแล้ว
แม่เจียวข้าวมาแม่
เป็นแต่แซ่บบ่ครับ เอฟ ซี ครับ
ตื่นนั่งอยู่ตลาดมันบูดไป
ต้มน้ำ
พูดดอกว่าอยู่หลังคุณป้า
ต้มจนมันสุกแล้ว ต้มจนมันสุกกาว่าเฮาเอามาใส่หม้อ เปื่อยเลยพอดี
เปื่อยดีอยู่แม่ ก็ไปกินก้อย
หัวบ่ ไปบุญยก
กินดิบอยู่ดิ หัวเนาะ ก็ขวด
นาคน้อยครับ อันนี้นาคน้อยบนค่ะ
เอาเอาล่ำเร็วล่ำเร็ว
เอาน้ำบวงสรวง
เอาล่ำบวงสรวง เออนั่นนั่นนั่นอุ้ยเสียดีแท้
น้ำบวงสรวง
โอ้ย ตอนนี้น้องใจบุญลำบวงสรวงแล้วครับ
เอาน้ำบวงสรวง
เอา ลำบวงสรวง
เอาน้ำบวงสรวงเร็ว
อันนี้ก็หนึ่งห้าอันนี้ก็หนึ่งห้านะคะ แต่ว่ามันออกหกหนึ่งนะคะ
เอานี่แหละครับผมก็คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับผม เดี๋ยวถ้ามีการ ล่ำบวงสรวงล่ำถวายจังใดเนี่ยบุญนำโชคจะ ไล่สดให้เบิงอ่าคิดว่า คือสีบ่ติดดอกครับผมคืนพ่อมีอยู่นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บุญนำโชคนำแน่เด้อครับ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค มีโตเลขแนวทางอหย่างดีๆกะจะฟ้าวออกมาลง ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเบิ่งแน่นอนครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้กะ บ่มีอย่างแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ